เป็นไงมาในฐานะอะไรเอ่ยเป็นแบบผู้ใช้หรือยังไง
ค่ะ อ๋อเป็น เป็น KOL ค่ะใช่จริงๆก็เราเป็นสาวก
อา
G-Shock อยู่แล้วตั้งแต่เด็กด้วยเหมือนกันค่ะก็ใช้มาตลอดเหมือนกัน
อืม ส่วนตัวชอบอะไรความเป็น G-Shock ชอบอะไรของเขา
ชอบรูปร่างหน้าตาก่อนค่ะความสวยแล้วก็ดูแบบว่าไม่ได้ดู
อืม ว้าว
<chuckles>
อ่ะเอาใหม่
ค่ะ <chuckles>
ส่วนตัวชอบ
อา
ชอบที่ ยังมีความเด็กอยู่แล้วก็มีความผู้ใหญ่อยู่ด้วยในแบรนด์หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราสามารถเลือกได้หลากหลาย
อา เออคือตัวเราก็ยังมีความเด็กในตัวด้วยแล้วก็มีความโตด้วย
ใช่ๆ
เอออาฝากเชิญชวนนิดหนึ่งค่ะสำหรับสาวก G-Shock เนาะ
โอ้ใช่ค่ะของแก้วก็เป็นจริงๆของแก้วตัวนี้เป็นแบบว่า2001ซีรีส์ใหม่นะคะก็เป็นสีแบบว่า stainless steel ด้วยค่ะเป็นสีทองสีใหม่ก็ถ้าใครสนใจก็มาดูได้เลยนะคะ
อืม ค่ะ อะไปที่เรื่องของเรา
โอเคเรื่องของเรา
อาเรื่องบ้าน
ค่ะ
เขาแหล่งข่าวเขากระซิบมาว่าเออเรื่องบ้านมีปัญหา
อ๋อ แหล่งข่าวจากไหน <chuckles> แถวนี้
แถวๆนี้ เรื่องบ้านมีปัญหาเกิดอะไรขึ้นแก้วค่ะ
อ๋อ ก็จริงๆพี่โทพูดเคยพูดไว้แล้วเนาะแล้วก็จริงๆมีคนเข้าใจผิดนิดหน่อยเหมือนกับว่าจริงๆอ่ะ มันจะมีสองส่วนด้วยกันก็คือมีทีมผู้รับเหมาแล้วก็ทีมออกแบบ ทีเนี้ยเนี่ยคือพอข่าวออกไปช่วงแรกๆก็มีคนเข้าใจผิดนิดหน่อยคิดว่าเฮ้ย ทีมออกแบบกับทีมผู้รับเหมาคือทีมเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำให้ทีมออกแบบเนี่ยโดนไปด้วยอะไรเงี้ยเราก็เลยอยากออกมาแก้นิดนึงว่าเออจริงๆแล้วที่เรามีปัญหาคือเป็นทีมผู้รับเหมาคนเก่ามากกว่าค่ะ
อาคือตอนนี้เราเปลี่ยน
ปัญหาที่เกิดขึ้นคืออะไรอ่ะแก้ว
ค่ะ
ปัญหาที่เกิดขึ้นคืออะไร
<chuckles> ปัญหาที่คือ
ก็
ก็เหมือนกับว่าเรา
จ่ายเงินไปแล้ว
จ่ายของจ่ายนั่นจ่ายนี่ไปแล้วก็ของไม่ได้แล้วก็งานไม่เดินใช
เออ อา คือพูดง่ายๆว่าเหมือ่นแก้วโดนโกงถูกไหม
ก็
ประมาณนั้น
หนูว่าภาษาบ้านๆก็คงโดนโกงแหละ
เออ
เท่าไหร่อะครับ
เออมูลค่า
ก็เยอะอยู่เยอะอยู่เหมือนกันค่ะ
เป็น
เกือบ7หลักหนูว่าเกือบ7
อ๋อ
อืม
คือตอนนั้นผู้รับเหมารายนี้เราเจอมาได้ไงคะแก้วถึงไปใช้บริการเขาอะไรเงี้ย
โอ้ก็เหมือนเป็น น่าจะเป็นเหมือนคนรู้จักเขาแบบแนะนำต่อๆกันมาอีกทีหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นผู้รับเหมาเจ้าเล็กๆใช
อา อ๋อ
่
เขาเงียบหายไปเลยหรือว่าเขาให้เหตุผลเราว่ายังไง
ก็คืองานมันเดินช้ามากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็คือพอเราถามเรื่องของเรื่องอะไรไปก็ไม่ได้ก็เลยคิดว่า
อืม
คือเราก็ทำเรื่องกฎหมายมาหมดแล้วแหละว่าแบบเออส่งโนติไปที่บ้านนะว่าเออถ้าแบบเลตกว่าที่เราเซ็นสัญญากันไว้ก็จะแบบปรับเท่านี้เท่านี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็
อืม เออ อืม อืม
ก็ทำทุกอย่างแล้วมันก็ไม่ได้มีอะไรคืบหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คือ ignore เขาก็ ignore เราเลย
ใช่ๆก็หายไปอะไรอย่างเงี้ย
แล้วตอนนี้คือความคืบหน้ามีอะไรไหมคะหรือว่าเราก็ไม่สามารถตามตัวเขาได้
ตอนนี้คือเราก็เลือกทางที่ปล่อยวางดีกว่าอะไรเงี้ยเพราะว่าเราทำทุกทางแล้วก็ทำอะไรไม่ได้
พี่โทรบอกจะไม่ฟ้องเพราะว่า
อ่ะ คนที่มาสร้างให้เราผู้รับเหมานี่คือไม่ใช่บริษัทใช่ไหมเป็นผู้รับเหมาที่แบบว่า
เป็นเจ้าเล็กๆค่ะอืมเป็นเจ้า
อ๋อเป็นเจ้าเล็ก
ดำเนินการอะไรยังไงเหรอตอนนี้
เล็กๆก็จริงๆเคยปรึกษาทุกคนไว้หมดแล้วอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่ามันก็ต้องทั้งเสียเวลาแล้วก็เสียเงินเยอะมากอะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าเออเราก็คุยกันแล้วเรียบร้อยสองคนว่าเราเลือกทางที่จะ
ปล่อยวาง
ปล่อยวางดีกว่า
คือในส่วนของสัญญาจริงๆเรามีการเซ็นสัญญามันก็ต้องมีเหมือนแบบบัตรประชาชนชื่อที่อยู่อะไรอย่างงี้แม้แก้วแต่มันก็ไม่สามารถตามตัวได้
ปล่อย
ก็จริงๆก็มีแหละแต่ว่าเราก็คือเราพอแล้วเออเราพอแล้วดีกว่า
คือมันคือเรายื่นเรื่องเนี้ยไปนานแล้วเราก็จนแบบจนคิดว่าไม่ได้อะไรอย่างงี้กลับคืนมาแล้วใช่ไหม
ใช่ อืมก็คือมันก็เสียสุขภาพจิตเราด้วยอะคือเราก็แบบโกรธเขา
อา
เครียดไหมเครียด
ไปด้วยเครียด
เออๆ
ไหมอะ
อะไรอย่างเงี้ยใช่เราก็เลยรู้สึกว่าโอเค
ตัดใจดีกว่า
พอแล้วดีกว่าแล้วก็โชคดีได้ผู้รับเหมาคนใหม่มาด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แก้วไม่อยากให้มันเป็นแบบ
อ๋อ
case study หรอเพราะกลัวแบบเขาอาจจะไป
อืมคนอื่นอีก
เจ้าอื่นหรือใดๆอีกนะลูก
อืม ก็แอบงงเหมือนกันนะว่าคือกลายเป็นว่าทุกๆคนที่เคยทำบ้าน ต้องโดนโกงมาแล้วทุกคนอะไรเงี้ยค่ะก็หนูว่าอันเนี้ยเป็นเรื่องของกฎหมายแล้วแหละมันอาจจะเขาเรียกว่าอะไรเราอาจจะ
อืม เออ
เออ ต้องรอให้กฎหมายมันคงเข้มกว่านี้มั้งอะไร
คือเหมือนว่าเราไม่
เออเหมือน
เงี้ยหนู
รับ
กฎหมายมันยังแบบ
ว่า
สัญญา
เบาไปใช่ไหมสำหรับการกรณีแบบนี้
ก็คือเราพยายามทำแล้วค่ะแต่ว่ามันก็ไม่ได้อะไรเราก็
เออ
แค่เดี๋ยวพี่ถามนิด
เลยรู้สึกว่าเออโอเค
เออๆ
นึงในสัญญาของเรามีรัดกุมมากพอเหรอในการที่จะเอาผิดเขาได้อะไรอย่างเงี้ย
อ่าคือด้วยตัวสัญญาหนูก็มีอ่านผ่านๆบ้างแต่ว่าคนที่คุยจะเป็นพี่โทมากเสียส่วนใหญ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็จะเป็นคนที่แบบรับรู้อยู่ข้างหลังเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม ระยะเวลามันยาวนานไหมแก้วกว่าเราจะแบบตัดใจคุยกับพี่โทว่าแบบว่าอะพี่เราพอแล้วเราไม่อยากมีความทุกข์อยากเสียสุขภาพจิตอะไรเงี้ย
โอ้ใช่คือมันจริงๆบ้านมันก็ล่าช้ามาแบบว่าเป็นปีแล้วนะคะ
เออ
เออก็เลยแบบ ก็เลยคิดว่าเออพอดีกว่า
พอเกิดปัญหามีคนมาถามเราไหมว่าเฮ้ยเจ้าเนี้ยเป็นใครเผื่อเขาได้ระวังหรืออะไรอย่างเงี้ยมีบ้างไหมแล้วเจอเหมือนกันหรืออะไรอย่างเงี้ย
อืมหนูว่าหนูก็อยู่ในเพจในเฟซบุ๊กนะแบบว่าเออมีเพจผู้รับเหมาหรืออะไรใดๆคนหนูก็เห็นว่าคนโดนเยอะกันมากใช
เออ เออ อ๋อคือรายเดียวกั่นเจ้าเดียวกัน
ไม่ไม่ใช่เจ้าเดียวกันค่ะคือใช่คนอื่นๆที่ทำบ้านเหมือนแบบ
คนอื่นๆที่ทำบ้าน
ไม่รู้มันทำไมมันถึงกลายเป็นเรื่องปกติก็ไม่รู้
เออๆ
เออใช่
แล้วตอนนี้ผู้รับเหมาใหม่มาเป็นยังไงบ้างครับแก้วต้องระวังอะไรเป็นพิเศษไหม
ก็ คือมันก็แอบยากเนาะที่เราจะไปเช็คเพราะว่าสุดท้ายเราก็จะไม่ได้แบบรู้
อืม เออ
detail เรื่องของแบบอุ๊ยวัสดุนี้ต้องเท่าไรอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยเราก็ได้แค่
อืม อาๆ
เอ่อ ปล่อยวาง <chuckles> น่าจะปล่อยวางจริง
แต่ว่าในความ แต่ในความคิดแก้วตอนนี้คือว่าดีกว่าอันนั้นแน่นอน
ๆก็
ณตอนนี้
ตอนนี้ก็งานเดินค่ะงานเดินแล้วก็คือก็เกือบประมาณ
อา
80% แล้วก็ใกล้เสร็จแล้วค่ะใช่
อ๋อโอเคก็ วี่แววก็คือเขาน่าจะทำให้เราสำเร็จลุล่วงแหละ
ใช่แต่โชคดีหนูว่าโชคดีที่ทีมออกแบบอะค่ะทีมออกแบบเขาอยู่กับเราตั้งแต่ต้นเลยแล้วก็แบบว่าช่วยเราทุกอย่างคอยแบบว่าคอย
เออ อืม
save
อืม
เงินให้เราในการแบบว่าเปลี่ยนแบบนู่นนี่นั่นอยู่ตลอดใช่ๆๆก็ต้องขอบคุณทีมออกแบบด้วยจริงๆ
เออ เพราะรู้ว่าเราเจออะไรมา เออแล้วผู้รับเหมาใหม่ที่มานี่คือเราได้มาจากใครครับเราถึงจะไว้ใจเขาให้เขามาทำต่อ
อ่า จริงๆทีมออกแบบก็เป็นคนแนะนำคนนี้ว่าโอเคเขาเป็นแบบบริษัทใหญ่นะมีตัวมีตนนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะวางใจได้ประมาณหนึ่งเออระดับหนึ่ง
อา อืม เออ เข็ดไหมเข็ดไหมแก้วกับการทำบ้านการแบบ
เข็ดไหม
โดนผู้รับเหมาโกงโดนอะไรอย่างเงี้ย
เข็ดไหมเหรอคะก็คิดว่า จริงๆไม่เจอก็คงจะดีกว่าแต่ว่าโอเคก็เจอณที่นี้ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ทำให้เราถ้าในอนาคตมีการทำอีกก็คงละเอียดมากขึ้น
อืม อืม อา
อืม
ดีเนาะ
ใช่
โอเคนะ
ขอบคุณค่ะ
อาแสดงวิทยา